วันนี้ได้ไปถ่ายงานกับคุณนุชค่ะ เติมพลังเนาะ ไม่ยังล่ะ
ยัง
อุ้ย
ตอนแรก อุ้ยเหมือนผอม
<laughs> งามเด้อล่ะ ถ้ากินฮอตสตอ แต่มันเข้าเนื้อดีนะ
แต่ฟางหนูไม่ได้
คิดถึงตำหูมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยทำไมมาเร็ว
เธอ จะใช้อันนี้นะ
อ๋อโอเคได้เลยได้เลย
sunscreen เหรอ
ใช่
พี่ขอสั่งอะไร
ผมสั่งไปประมาณ
ถ้าเกิดว่าไม่บอกนี่จะบอก
5 อย่าง
ไม่ไม่อันนี้พี่ขอสั่งพี่เองเดี๋ยวพี่จ่ายเอง
เฮ้ยหน้าดีนะ
อันนี้ไม่ได้ทาแป้ง ไม่ได้ทาแป้งแบบทับนะ
เหมือนกัน
อ้าวเหรอไม่เอาอะ
เออคือแบบ
วันนี้ก็ไม่ได้ทาแป้ง
เกรงใจ
คือ
ดูเอง
ถ้าจะให้มันแบบปกปิดอ่ะ
ได้เลย
ต้องลงอีกชั้นหนึ่ง แต่อันนี้คือแบบต้องการแบบงานผิวแต่ขาวขึ้น
เออ
เรากินอะไรกันก่อน
ก็เลยใช้ชิเซโด
แดดล้านเฉด
ก็เลยเอาจิตภักดี sunscreen วางไว้
กดน้ำไหมล่ะ
<laughs> ล้อเล่น ถ่ายงานเหรอ
ทำงานค่ะ ทำงาน
เบียร์วุ้นขนาดนี้
เอาไหมคะเบียร์วุ้นไหมลูซี่สักแก้วหนึ่ง
ก็ว่าจะไม่
แต่ก็เอาดีกว่า
เอามาเป็นพ็อปก็ได้
ไม่เอาเอามาสักแก้ว
เออแต่ว่าไม่กินนะ
เฮ้ย แต่บรรยากาศดีอ่ะ
ไม่กินนะ เอ
ทุกคนร้านเนี้ย
อ เร็วซี่สักแก้วสักแก้วเอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อนน้ำก่อน
มาถ่ายงานกับท่านประธาน JC ค่ะ
ค่ะ
เป็นการเป็นงานด้านนี้มันเป็นธรรมดา
วันนี้ขอทำงานหน่อย
ไปเลิกกอง
เราเลิกก่อนอ่ะช้อน
ไป
ยัง
ครับยัง
จูน
ยังไม่ถ่าย
มาเป็นวุ้นเลย
มาเป็นพ็อปเลย
เราต้องไม่เอาให้กล้องเห็นนะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ก็ ถ้าเกิดว่าดูแล้ว บอสมันไม่ไหวอ่ะวันนี้ค่อย
ล่อตาล่อใจฉันจริงๆ
ลองเฟซบุ๊กของพี่ใหม่คือ
ไป สักหน่อยก็ได้
สักจิบนะสักจิบสักจิบมา
จิบจิบ
สักจิบมาสักจิบครับ
โอ้ยสู้ๆนะเพื่อน เลิกเบียร์ให้มันได้
จะเลิกเบียร์
นุช
โอ้ยไม่มีทาง
ออกจากแก๊งเราไปเลย
เอาแจ้งไปเลย
กินอย่างอื่นแทน
กินอะไร
บาย
<laughs> ก็ยังหาสิ่งมึนเมาอยู่
นี่ยังทักกันอยู่เลยล่าสุดบอกว่านี่บึอะไรนะล่ำบึกขึ้นเยอะ
เออ เออ
ก็เลยลดน้ำหนักไงน้ำหนักขึ้นมาเยอะ
เดี๋ยวว่าเจอนุตอนไปสกียังไม่
รักกันจริง อย่าทักกันว่าล่ำขึ้น
เป็นล่ำไม่ล่ำ
มันถึง60แล้วไงก็เลยอยากกินดีกว่า
อ๋อ โอเค
รวยขึ้นรวยขึ้น
อืมรวยคุยอะไร
มีน้ำมีเนื้อ รวยคุย
ไปอุ้ย